สวัสดีครับ ต่อกันข้อที่ สี่สิบสอง นะครับ สามัญปี หกสาม โจทย์บอกว่าพิจารณาสูตรโครงสร้างของสารอินทรีย์และเรียกชื่อนะครับ โดยไม่ต้องระบุซิสทรานนะครับ ของสารอินทรีย์ที่กำหนดให้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ว่าข้อใดถูกต้องตามระบบ ไอ ยู แพ ซี นะครับ ย้ำกันก่อนนะครับว่าโจทย์ข้อนี้เป็นโจทย์สามัญปี หกสาม นะครับ การอ่านชื่อในบางรูปแบบเนี่ยเดี๋ยวนี้นะครับข้อสอบเนี่ย หนังสือสสวทเนี่ยเราอัปเดตแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นวิธีการอ่านเนี่ยมันจะไม่ใช่ระบบนี้อีกแล้วนะครับ ในการเอาไปสอน ในคอร์ส A-level ของผมเนี่ยผมจะผมจะเปลี่ยนชื่อนะครับ เปลี่ยนชื่อให้มันกลายเป็นระบบปัจจุบันมากขึ้นนะครับ เพราะนั้นไอ้นี้เนี่ยต้องขอกราบอภัยนะครับ เพราะว่าผมไม่อยากจะดัดแปลงโจทย์ลง YouTube นะครับ เอาโจทย์ดิบๆสดๆของเขาเนี่ยนะครับ แต่ว่าให้รู้นะครับว่าระบบการอ่านชื่อลักษณะนี้ไม่ตรงกับการสอบ A-level ในปัจจุบันนะครับ มาไล่ดูไปพร้อมๆกันนะครับ เวลานับก็นับพันธะคู่ก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ ตำแหน่งเมทิลเนี่ยมันควรจะอยู่ตำแหน่งที่สี่ อันนี้แค่เขียนว่า หนึ่ง หนึ่งไดเมทิลผมก็รู้แล้วว่ามันผิดนะครับ แล้วก็ตัวนี้นับ หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เราจะนับโครงสร้างหลักที่ยาวที่สุดก่อน เพราะฉะนั้นกิ่งที่เป็นเมทิลเนี่ยจะอยู่ตำแหน่งที่สามและหก แค่เห็นว่า สอง ห้าเนี่ยก็รู้ว่ามันผิดอยู่แล้วนะครับ หนึ่งกับสองเนี่ยยังไงก็จะต้องผิดแน่นอน เราก็ตัดหนึ่งทิ้ง ตัดสองทิ้ง ตัดหนึ่งทิ้ง ตัดสองทิ้งก็หมด ตอบจอจานได้เลย เห็นไหมครับ ข้อนี้ก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรเลย แต่ว่ารายละเอียดลึกๆยังไงเนี่ยผมขออนุญาตไม่อธิบายนะครับ เพราะว่าการอธิบายเนื้อหาในหลักสูตรเก่าไป มันมีโทษมากกว่าดี เพราะนั้นอันนี้ผมจะเฉลยหยาบๆไปอย่างนี้นะครับ แล้วไม่หวังให้ใครไปหาข้อมูลวิธีการอ่านชื่อแบบเก่า ไม่อยากให้คุณไปหาเลย เพราะว่าหาแล้วมันไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะครับ คุณต้องไปอ่านระบบการอ่านชื่อแบบใหม่เท่านั้น ตามหนังสือสสวทเท่านั้น อย่าไปหาอะไรที่นอกเหนือจากนั้นนะครับ โดยเฉพาะหนังสือสสวทนี่ผมขออนุญาตกราบตรงนี้ก่อน ไม่ได้ จะเอ่ยพาดพิงใคร แต่พูดได้ชัดเจนว่าหนังสือสสวทในคู่มือครูเขียนไว้ชัด ว่าการอ่านชื่อของสารเคมีอินทรีย์นั้น จะต้องอ่านแค่หนึ่งหมู่ฟังก์ชันเท่านั้น เป็นการอ่านชื่อโครงสร้างที่มีหนึ่งหมู่ฟังก์ชันเท่านั้น และหนึ่งหมู่ฟังก์ชันเนี่ยจะต้องมีหมู่ฟังก์ชันแค่ตำแหน่งเดียวเท่านั้นนะครับ นี่คือในคู่มือครูในหนังสือสสวทเขียนไว้ชัด นะครับ เพราะนั้นข้อสอบอะไรที่ เป็นการอ่านชื่อหลายหมู่ฟังก์ชัน หรือมีหลายหมู่ฟังก์ชันเอามาปนกัน หากนักเรียนเรียนไป เพราะว่าการอ่านชื่อหลายหมู่ฟังก์ชันผมเห็นหลายโรงเรียนสอนเยอะมาก นะครับ ก็ให้รู้ว่าเรียนเพื่อรู้นะลูก แต่เวลาทำข้อสอบสอบเข้าจริงๆ คณะที่หนูอยากได้อยากเป็นไม่ได้ใช้อย่างนั้น ใช้แค่หนึ่งหมู่ฟังก์ชันต่อหนึ่งโครงสร้างเท่านั้น นี่คือแนวสสวท เพราะฉะนั้นข้อนี้เต้เฉลยหยาบๆเอาไว้ให้ว่าตอบข้อจอจาน แต่รายละเอียดลึกๆลองไปศึกษาในหนังสือเพิ่มเติมกัน วันนี้ลาไปแล้ว สวัสดี